หนึ่งนะครับ Customer Segment กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ระบบนี้มุ่งเน้นไปยังหลายกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการแตกต่างกัน ได้แก่ครอบครัวยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพและการจัดการอาหาร คนวัยทำงานที่มักมีเวลาจำกัด และไม่สะดวกในการตรวจเช็ควัตถุดิบในครัว ร้านอาหาร คาเฟ่หรือร้านเบเกอรี่ ที่ต้องบริหารสต็อกวัตถุดิบให้มีประสิทธิภาพเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายจากวัตถุดิบหมดอายุ รวมถึงกลุ่มที่อยู่อาศัยในหอพัก คอนโด หรือโครงการสมาร์ทโฮมที่มองหาโซลูชันด้านการใช้ชีวิตอัจฉริยะ นอกจากนี้รวมถึงผู้ที่กังวลเรื่องความปลอดภัยของอาหารที่อาจเสื่อมคุณภาพหากเก็บไว้นานเกินไป สองนะครับ value proposition หรือคุณค่าที่มอบให้ลูกค้า จุดแข็งของระบบคือความสามารถในการแจ้งเตือนวันหมดอายุของอาหาร และวัตถุดิบโดยอัตโนมัติ ซึ่งช่วยลดปัญหาการทิ้งอาหารโดยไม่จำเป็น หรือที่เราเรียกว่า food waste นั่นเองครับ และยังประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับผู้บริโภค อีกทั้งยังมีฟีเจอร์ที่ช่วยวางแผนการทำอาหาร และแนะนำเมนูจากวัตถุดิบที่ใกล้หมดอายุผ่านระบบ เอ ไอ ทำให้ผู้ใช้งานได้รับประสบการณ์ที่เหนือกว่าการแจ้งเตือนทั่วไป ระบบยังสามารถเชื่อมต่อกับตู้เย็นอัจฉริยะ และอุปกรณ์ ไอ โอ ที อื่น ๆ อีกทั้งยังใช้งานง่ายบนมือถือ จึงตอบโจทย์ทั้งด้านความสะดวกและคุณค่าที่แท้จริงครับ
ข้อที่ สาม นะคะ Channel หรือว่าช่องทางการเข้าถึงลูกค้าค่ะ หนึ่ง แอปพลิเคชันมือถือ จะเป็น iOS แล้วก็ Android นะคะ สอง เว็บไซต์ค่ะ สาม โฆษณาผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ ก็คือผู้ใช้เนี่ยสามารถเข้าถึงบริการได้หลากหลายรูปแบบโดยมีแอปพลิเคชันบนมือถือทั้ง iOS และ Android เป็นช่องทางหลักนะคะ ควบคู่ไปกับเว็บไซต์สำหรับผู้ใช้ทั่วไปและธุรกิจ ระบบยังรับรองการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์สมาร์ทโฮมด้วย เพื่ออำนวยความสะดวกโดยไม่ต้องบันทึกข้อมูลเอง อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับพันธมิตรค้าปลีก และซูเปอร์มาร์เก็ตผ่านบาร์โค้ดนะคะ และ คิว อาร์ Code รวมไปถึงการสื่อสารผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งช่วยสร้างการรับรู้และก็การเข้าถึงลูกค้าในวงกว้างค่ะ ข้อที่ สี่ นะคะ Customer Relationship นะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์กับลูกค้าค่ะ ก็จะมี หนึ่ง การใช้งานแบบ Self Service นะคะ ก็คือโหลดแอปใช้งานเองค่ะ สอง Community นะคะ ก็จะเป็นการแชร์ไอเดียเมนู หรือว่าการเก็บรักษาอาหารค่ะ ก็ความสัมพันธ์กับลูกค้านะคะ ก็จะมุ่งเน้นไปที่การให้บริการแบบ Self Service นะคะ ที่ผู้ใช้เนี่ยสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้เอง พร้อมกับมีระบบ Customer Support นะคะ ที่ช่วยเหลือผ่านแชทบอทแล้วก็ Help Center นะคะ ระบบยังมีการพัฒนาฟีเจอร์อย่างต่อเนื่องตามข้อเสนอแนะของผู้ใช้ เพื่อจะสร้างความพึงพอใจให้สูงที่สุดค่ะ นอกจากนี้การแจ้งเตือนและคำแนะนำเนี่ยยังถูกปรับให้สอดคล้องกับความต้องการเฉพาะบุคคลค่ะ อีกทั้งยังมีการสร้าง community ที่สามารถแลกเปลี่ยนเมนูแล้วก็วิธีการเก็บรักษาอาหารร่วมกันได้ค่ะ
Key Partner ผู้ผลิตอาหาร ซูเปอร์มาร์เก็ต ผู้ผลิตตู้เย็นอัจฉริยะ แพลตฟอร์มส่งอาหารวัตถุดิบ บริษัทโฆษณา แบรนด์สินค้าอาหาร Cloud Powder ระบบจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือกับหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นผู้ผลิตอาหารและซูเปอร์มาร์เก็ต เช่น บิ๊กซี โลตัส ท็อป เพื่อเข้าถึงข้อมูลวันหมดอายุ ผู้ผลิตตู้เย็นอัจฉริยะ เช่น ซัมซุงและ แอล จี เพื่อรองรับการเชื่อมต่อ ไอ โอ ที แพลตฟอร์มส่งอาหารและวัตถุดิบ เช่น GrabMart และ ไลน์ แมน Mart บริษัทโฆษณาและแบรนด์อาหารที่ร่วมมือในการสร้างรายได้ และผู้ให้บริการคลาวด์ เช่น เอ ดับเบิลยู เอส หรือ Google Cloud ที่ช่วยสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี Cost Structure ค่าใช้จ่ายพัฒนาแอป ค่า Cloud Server และระบบฐานข้อมูล ค่าการตลาดโฆษณา ค่าพาร์ทเนอร์ ลิขสิทธิ์ข้อมูลสินค้าและวันหมดอายุ ค่าซัพพอร์ตและการบริการหลังการขาย ค่าบำรุงรักษาระบบ ไอ โอ ที Integration ของธุรกิจนี้ประกอบด้วยค่าใช้จ่ายในการพัฒนาแอปพลิเคชันทางด้านโปรแกรม การออกแบบและ เอ ไอ ค่าใช้จ่ายสำหรับการใช้ Cloud Server และระบบฐานข้อมูล ค่าใช้จ่ายในการตลาดและการโฆษณา ค่าลิขสิทธิ์ข้อมูลสินค้าและความร่วมมือกับพันธมิตร ค่าใช้จ่ายด้านการดูแลลูกค้าและบริการหลังการขาย รวมถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาระบบที่เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ไอ โอ ที
ข้อ เจ็ด Key Activities กิจกรรมหลัก ธุรกิจจะต้องมุ่งเน้นการพัฒนาและอัปเดตแอปพลิเคชันให้ทันสมัยอยู่เสมอ รวมถึงการพัฒนา เอ ไอ เพื่อให้สามารถแจ้งเตือนและแนะนำเมนูได้อย่างแม่นยำ การทำการตลาดออนไลน์เพื่อสร้างการรับรู้และขยายฐานลูกค้า การสร้างความร่วมมือกับซูเปอร์มาร์เก็ตและผู้ผลิตสมาร์ทโฮม รวมถึงการเก็บและวิเคราะห์ข้อมูลผู้ใช้เพื่อปรับปรุงบริการอย่างต่อเนื่อง
ห้า Revenue Stream กระแสรายได้ ธุรกิจนี้สามารถสร้างรายได้จากหลายแห่ง ทั้งการใช้งานแบบฟรีควบคู่กับ In-App Purchase สำหรับฟีเจอร์ขั้นสูง เช่น ระบบเมนูอัจฉริยะ การเก็บสมาชิกแบบ Subscription รายเดือนหรือรายปี รายได้จากโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารหรือเครื่องครัว การเป็นพันธมิตรกับซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแนะนำสินค้าทดแทนของที่หมดอายุ ตลอดจนการขายข้อมูลเชิงวิเคราะห์ Big Data แบบไม่เจาะจงตัวบุคคลให้แก่ผู้ผลิตอาหารและค้าปลีก หก Key Resources ทรัพยากรหลัก ทำให้ระบบการดำเนินงานมีหลากหลายประการ ได้แก่ ทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีทักษะทั้งด้านการเขียนโปรแกรม การออกแบบ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ และมีการพัฒนา เอ ไอ เทคโนโลยีด้านข้อมูลที่เก็บข้อมูลวันหมดอายุสินค้าต่างๆ ระบบคลาวด์เซิร์ฟเวอร์สำหรับจัดเก็บและประมวลผลข้อมูลจำนวนมาก ความร่วมมือกับผู้ผลิตและซูเปอร์มาร์เก็ตที่ให้ข้อมูลสินค้าและบาร์โค้ด ตลอดจนความสามารถในการบูรณาการระบบ ไอ โอ ที เพื่อเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อัจฉริยะ